Handyman แฟนฉันเก่งจังช่างทำได้ อาหารจานเก่าหน้าตาเดิมๆไม่ชวนเจริญอาหารเปลี่ยนความรู้สึกนี้ให้หายไปด้วยการจัดจานอาหารสิครับปัญหาไหนๆก็แก้ไขได้ด้วย Handyman จอยแผนกการโรงแรมวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอี่ยมละออ ขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมวัตถุดิบที่จะตกแต่งให้พร้อม สองล้างให้สะอาดก่อนนำมาแปลงร่างให้สวยงามด้วยการหั่นหรือการแกะสลัก สาม เตรียมภาชนะให้เหมาะสมและจัดวางวัตถุดิบที่ตกแต่งลงไปให้ได้สัดส่วนหนึ่งในสามของจานอาหารโดยคำนึงถึงความโดดเด่นของสีสัน สี่ นำอาหารที่เตรียมไว้จะใส่ลงไป ห้า ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกครั้ง เพียงแค่นี้ความรู้สึกน่าเบื่อต่ออาหารเดิมๆก็หายไปเห็นไหมล่ะปัญหาไหนๆก็แก้ไขได้ด้วย Handyman